มี่กับเพื่อนนะคะ เมาหนักมาก plan นะคะว่าจะไปบานาฮิลกันก็คือ7 โมงเช้าจะแบบพาเที่ยวบนบานาฮิลแบบฉ่ำๆวันนี้คือเราโชคดีนะ ท้องฟ้าสวยแจ่มเบียร์ เมาเบียร์เวียดนาม
เบียร์มอชิชัน
We from Thailand เขาไม่ช่วยกระเป๋าฉันเขาช่วยกระเป๋าลากเธอแต่เขาไม่ช่วยกระเป๋าฉันเธอพร้อมใช่ไหม Let's go แล้วนะเธอ
แต่ว่ามันสายเหมือนจะขาดแล้วนะอันนึง
เฮ้ย
อะไรเห็นไหมดูบวมๆนะ
แค่ครั้งเดียวที่เราไปเช็คอินอะแต่อันเนี้ยเราจะไปเที่ยวอันเนี้ยได้กี่รอบก็ได้ ก็ชิลอยู่นะเธอว่าไหม
กระทรวงเวทมนต์ต้อนรับแล้วค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเอมมี่ฝากเพื่อนๆกดติดตามและเป็นกำลังใจให้เอมมี่ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เจอกับเอมมี่อีกแล้วนะคะ ใครที่ยังไม่ได้ติดตามคลิปที่แล้ว อย่าลืมไปกดติดตามนะคะ แล้วก็กด Subscribe ให้เอมมี่หน่อยนะคะ คือเมื่อคืนอะเอมมี่กับเพื่อนนะคะ เมาหนักมาก แล้วแบบทีแรก plan นะคะว่าจะไปบานาฮิลกันก็คือ7 โมงเช้า แต่ตอนนี้เหรอ เวลา ตอนนี้ก็คือ 10 โมง 11 โมงเนาะ
ใช่
เออ 11 โมง ก็น่าจะแบบว่าไปถึงบานาฮิลก็เที่ยงอะไรอย่างเงี้ย เออ แล้วข้าวเช้าก็ยังไม่ได้กินค่ะ ตื่นกันสายมาก
ใช่
ตื่นกันกี่โมงคะ
ตื่นกัน9 โมง 10 โมงค่ะ
10 โมง ทีแรก plan 7 โมงค่ะ อันนี้ก็คือ late ไปนิดนึงนะคะ แต่ไม่เป็นไรเราพักที่บนบานาฮิลนะคะ ก็จะแบบพาเที่ยวบนบานาฮิลแบบฉ่ำๆเลยตั้งแต่ทั้งกลางวันแล้วก็พรุ่งนี้ตอนเช้าใช่ แล้วก็ตอนกลางคืนด้วยจะให้ทุกๆคนนะคะ เห็นวิวบานาฮิลตอนกลางคืนด้วยนะคะ ยังไงอย่าลืมติดตามเอมมี่นะคะ ให้จบคลิปด้วยนะคะ นี่ก็จะเป็นระหว่างทางนะคะที่ไปบานาฮิลนะคะ บรรยากาศข้างทาง วันนี้คือเราโชคดีนะ ท้องฟ้าสวยแจ่มแจ่มว้าวมาก แบบท้องฟ้าสีฟ้าเนาะ
รถสัตว์
ตัดกับต้นไม้สีเขียวๆแบบสวยอลังมาก แต่ว่ารู้สึกว่าทางมาบานาฮิลอะเอมมี่รู้สึกว่ารถบรรทุกอะค่ะ เยอะมากๆเลยอะพอทีเนี้ยมันทำให้ถนนนะอาจจะไม่ได้ดีมากนะคะ รถบรรทุกวิ่งเกลื่อนเลยอะเนาะเธอ วิ่งฉ่ำเลยอะ ดูดิ วิมีปั๊มน้ำมันด้วย ปั๊มน้ำมันเวียดนามนะคะ คือน้องสาวเรายังไม่หายแฮงก์นะคะ นางก็เลยแบบยังไม่ joy เท่าไหร่อ่ะ เสียใจจังเลยอ่ะ นางไม่ joy วันเนี้ย โอ้รถบรรทุกเยอะมาก เหมือนไอ้นี่เลยอ่ะเธอเขาเรียกว่าอะไร ที่ลาดกระบังอ่ะ ที่มีรถบรรทุกจอดเยอะๆอะ
ICD
เออ เหมือนไอซีดีเลยอ่ะ คลังรถบรรทุกอะค่ะ สุดฤทธิ์ เขาก็น่าจะกำลังจะสร้างต่อเติมอะไรกันแบบอีกเยอะนะเนี่ย คือกำลังจะพัฒนาอะไรอีกหลายอย่างเลยแหละ น่าจะมีโครงการอีกเยอะแยะเลย มาเป็นพัญญาของพี่ได้ไหม เอ๊ะ
โยโย่
เหมือนเราใกล้จะถึงบานาฮิลแล้วใช่ไหม ที่เคเบิลแล้วใช่ไหม เพราะว่ารู้สึกว่าเราจะเห็นเสาเคเบิลนิดๆแล้วนะคะ เนี่ยเอมมี่นะคะ กับน้องน้ำเมธเนาะก็เดินทางมาจากฮอยอันนะคะ โรงแรมที่เอมมี่พักอะค่ะ เดินทางมาบานาฮิลนะคะ ใช้เวลานานเหมือนกันนะเนี่ย1 ชั่วโมงก็ยังไม่ถึงเนาะเธอเนาะ
อืม
เราก็ออกมาตั้งแต่ 11 โมง ตอนนี้ก็เที่ยงแล้วนะคะ ก็ถ้าเกิดทุกๆคนจะมานะคะ จากฮอยอันนะคะ มาบานาฮิลก็เผื่อเวลาด้วยก็ได้ เพราะว่าการเดินทางมันก็ระหว่างเมืองมันก็ไกลอยู่เหมือนกันนะ น่าจะใช้เวลาประมาณชั่วโมงนิดๆนะคะ เดี๋ยวถึงบานาฮิลแล้วเดี๋ยวเอมมี่จะบอกอีกทีหนึ่งว่า เราใช้เวลาเดินทางเท่าไหร่นะคะ เผื่อจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกๆคนนะคะที่จะได้คำนวณเวลานะคะ จัดสรรเวลา เพราะว่าเนี้ยเป็นครั้งแรกที่เอมมี่กับน้องอะมาเที่ยวด้วย เอมมี่กับน้องก็ไม่เคยมาที่บานาฮิลนะคะ นี่ก็เป็นครั้งแรกของพวกเรา ลองผิดลองถูกกัน My friend, Bana Hill, when I book hotel, not same cable, right? You bring me go to cable car, go to hotel, right?
Yeah.
Okay. จิกะเมินอันนี้ก็จะมีสนามกอล์ฟด้วยนะคะ สนามกอล์ฟบานาฮิลกอล์ฟคลับ อุ้ยมีสนามกอล์ฟอยู่ข้างบนด้วยเจ๋งเลยอะ สำหรับทุกๆคนนะคะที่ใครเนาะ จองโรงแรมนะคะที่พักอยู่บนบานาฮิลนะคะ ก็จะต้องไปขึ้น cable car นะคะ อีกที่หนึ่ง ก็คือจะไม่ใช่ cable car เดียวกับคนที่เขาอะมาเที่ยว one day trip นะคะ ส่วนคนที่มาเที่ยว one day trip นะคะ cable car เขาก็จะเปิดตั้งแต่7โมงเช้านะคะ เปิดตั้งแต่7โมงเช้า จนถึงเวลาปิด นะคะ ก็คือ4ทุ่ม แค่เล่นกระฉังจัง เชงเล่นกระฉัง แปลว่าอะไรอ่ะ อ๋อ just from customer book hotel right อ๋อ ก็ทางนี้นะคะที่มาก็จะ สำหรับคนที่พักบนบานาฮิลเท่านั้นนะคะ เขาก็จะมีกระเช้าส่วนตัวให้เราขึ้นไป ชื่อโรงแรมเมอร์เคียวนะคะ มีโรงแรมเดียวนะคะ ที่อยู่บนบานาฮิล ก็ประมาณ 4 ดาวนะคะ แต่จริงๆเวลาเช็คอินของเราก็บ่าย 2เดี๋ยวเราจะเอากระเป๋าไปฝากไว้กันก่อนนะคะ น้องสาวฉันก็คือรับช้ำค่ะ เมารถไหมลูก ไม่เมารถ แต่ว่าเมารัก
เบียร์ เมาเบียร์เนาะ
เมาเบียร์ เมาเบียร์เวียดนาม
เมาเบียร์เมาชิชาเมาค็อกเทลเออเด็กให้หยุดแล้วก็มึนหัวให้สุดไปเลย
กินผสมกันไง มันก็อาจจะมึนหัวนะ เอาให้สุดวันแรกก็คือสุดแล้วจ้ะ บรรยากาศดีจังเลยอะ สวย อ๋อ เห็นแล้ว เห็นแล้ว เห็นกระเช้าแล้ว นี่
Lên khách sạn anh.
ชิกกะเมิน เห็นกระเช้าแล้ว อุ้ยสวยจังอ่ะ อันนี้คืออะไรอ่ะ เฮ้ย
มันมีสองที่เหรอ
ใช่ อันนี้สำหรับคนที่จองโรงแรม หุยเข้ามาลึกอยู่เหมือนกันนะนี่ไง บานาฮิล เมอร์เคียว อันนี้คือโรงแรมเมอร์เคียวแล้วเหรอ
เราโรงแรมเมอร์เคียวเหรอ
อ๋อ มันเป็นโรงแรมเดียวที่อยู่บนบานาฮิล มีโรงแรมเดียวเท่านั้น อันนี้คือเมอร์เคียวเหรอ ไม่เข้าใจ เดี๋ยวดูก่อน
คือฟอนต์ลับหรือเปล่าเมอร์เคียวโฮเทล
เมอร์เคียวโฮเทล น่าจะใช่ บริการดีมาก ชิคกับมัน ว้าว วิวดีมาก ก็คือ เอมมี่นะคะ ดีล Grab ไว้นะคะ ก็ <laughs> 500,000 ดองนะคะ Yes
Thank you.
Yes จริงๆอ่ะ ราคาน่ะ 590,000เลยนะคะ ประมาณ 590,000แต่คือเขาก็แบบ
ขอบคุณค่ะ Thank you.
ลดให้เรา
Nice to meet you.
Thank you bye bye take care แต่คือเขาน่ารักมาก เขาลดให้เอมมี่นะคะ นี่กับมัน โอเค อันนี้ก็เป็นโรงแรม
เปิด
เมอร์เคียวนะคะ
แล้วเราต้องไปซื้อ
ซื้อตั๋ว เช็คอินก่อน
ไปเช็คอิน ไป
Yes yes my booking อันนี้นะคะก็จะเป็นแบบ บุฟเฟ่นะคะ จะเป็นแบบบุฟเฟ่อาหารนานาชาตินะคะ ถ้าเกิดเป็นแบบธรรมดาก็ 500,000นะคะ 519,000 ถ้าเป็นแบบพรีเมียมเลยก็ประมาณ 800,000นะคะ สำหรับเด็กก็ 200,000 กว่าบาท ราคาตามนี้นะคะ เผื่อใครที่จะแบบว่าอยากกินบุฟเฟ่นะคะ เป็นอาหารนานาชาติเลย แต่เอมมี่กับเพื่อนก็คือจะ ลองทานอาหารแบบร้านอื่นๆดูนะคะ ก็จะไม่ได้แบบ include ไปกับ ก็จะไม่ได้รวมไปกับค่าบุฟเฟ่นะคะ เพราะว่าไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเราจะกินได้คุ้มกับที่จ่ายหรือเปล่า เพราะเรากินกันไม่ค่อยเยอะอะค่ะ ก็แล้วแต่ทุกๆคนนะคะ ก็เลือกได้ตามความสะดวกเลยนะคะ
Đi là mấy khách đấy.
Check again your name, right?
Yes.
Have me write down your phone in your country?
Alo.
มอ
Email?
อ่ะอีเค
Có có nịt không? Em là 26.
Okay. And remember check out tomorrow for your 10:30 and check in today to be,
10:30.
yeah.
โอเค
Có trường đó không?
โอเค
Sign your name in.
Có.
Trưởng đoàn này đúng không?
คือ check
Ủa bảy ở bên mình là 52 hơn
out นะคะ ก็ 10:30นะคะพรุ่งนี้
là 99.
Do you have a cable car, miss?
No have. I want how much
103, 100.
per one?
This one for two.
Two people?
Yeah.
Ah,
This car already.
discount already. How much normal price?
1,800,000 for two.
For two people?
Yeah.
ก็ประมาณคนละ 900,000 นะคะ อันนี้เขาก็จะ discount ให้ 30% right discount
Yeah.
อ๋อโอเค 1 ล้านนะคะ 260,000
Yeah. Do you want to buy a ticket buffet dinner?
Xin chào. No, thank you.
Yeah. You.
<laughs> We don't eat much. <laughs> And also have restaurant, right?
Yeah, on top I have a lot many restaurant for you. But the dinner at the hotel, one buffet and one for a la carte.
Oh. Oh, okay. I see.
Oh my god.
I pay just one time and I can.
Yeah, because this the cable car from ship up and down already. Make remember on top of down here just only two
Oh, okay.
Anh phạt em phạt.
times. One time right now go up and one time tomorrow when you check out already.
Ah.
So only from on top go to the middle, up and down unlimited.
Ah.
On top
Unlimited. Oh, yes.
to here.
Okay.
And from here to here, no.
No, cannot.
Yeah.
Okay.
Cable car for you for two people.
Yes.
Listen on this one for my staff over there with the cable car. And we get this one to get the room key. We're checking on top. Yeah. Come over there with your hand.
Okay.
And my baby boy will support for you.
And my luggage, I have to bring.
I'll go together with you. Go over there. We have the baby boy can support.
Okay. Thank you, thank you so much. Xin cảm ơn. Finish ค่ะ เอา Let's go.
โอเค
อันนี้ cable car เราสามารถไปได้ไม่จำกัดจำนวนครั้ง เนี่ย เราไปเที่ยวไอ้พวกเนี้ย ได้ไม่จำกัดจำนวนครั้ง
Yeah.
อ่ะ แล้วก็อันนี้ ticket นะคะ ticket two people โอเค อันนี้ check in let's go ก็คือกระเป๋าเพื่อนเอมมี่นะคะ นี่เอมมี่จะให้ดูกระเป๋าเอมมี่นะคะ ก็คือเรานี่แบบ backpacker ของแท้นะคะ เนี่ยมีรองเท้าด้วย กระเป๋าผู้หญิงค่ะ แต่อันเนี้ยกระเป๋าผู้ชายค่ะ
Ticket อ่ะ
นี่ไง ticket กับเธออะ
Where you from?
We from Thailand.
สู้เอาอีวี from Thailand นึกว่าถามว่ามากี่คนดอก
โอเค
แล้ว ticket เราอยู่ไหนเขา
เอาเธอ แล้วเขาไม่ช่วยกระเป๋าฉัน เขาช่วยกระเป๋าลากเธอ แต่เขาไม่ช่วยกระเป๋าฉัน เดี๋ยวก่อนนะ โอ้ยเอากระเป๋าลากแต่ว่าไม่เอากระเป๋าฉัน เนี่ยเธอดูดิ ฉันไม่ให้ทิปนะ
ไม่
ฉันบอกเลย
แล้ว ticket คือเขาคือใช้ได้ตลอดเหรออยู่ไหน
ใช้ได้ตลอด
แล้วรุ่นไม่มี ticket แล้วอ่ะ
อ๋อ ไม่ มันขึ้นลงได้ตลอด เขาไม่ได้เขา
อ๋อ
โอเค
ไม่หยุดให้เหรอ
ไม่รู้แหละฉันจะไม่ให้เงินเขาแล้วเพราะว่าเขาไม่ช่วยฉัน บ๊ายบาย
Thank you ว้ายขึ้นมานั่งกันสองคนน่ะฉันชอบ
แล้วเธอดูเขาไม่ช่วยฉันฉันโกรธเลย เราเตรียมโทรศัพท์เธอพร้อมใช่ไหม Let's go แล้วนะเธอ ทำไมมันไวจัง โอ้ยโอ้ยทำไมมันเป็นแบบนี้ โอ้ my god ไม่ทำไมมันไวมันตกตึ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 ก แล้วก่อนนะ
ว้าย อีบ้า วิวเลิศมากเลยอ่ะ
เธอฉันแบบตกใจอ่ะ
คือมันไวอ่ะเมื่อกี้แบบไวแบบตกใจ
มันกระชากอ่ะแล้วฉันไม่คิดเลยนะว่ามันจะแบบ
อันนี้คือกระเช้าจากทางโรงแรมใช่ปะโรงแรมอะไรนะ
ใช่กับโรงแรมเมอร์เคียวค่ะ
เมอร์เคียวโอเค
แล้วเธออ่ะเคียวหนักมาก
ไม่แล้วข้างล่างน่ะนั่นมันจะมีอีกฝั่งหนึ่งที่แบบว่าเส้นทางคนธรรมดาเนาะที่แบบว่า
ใช่
คนมาแล้วไปกลับแต่ของเราอ่ะมันเป็นกระเช้าที่ตรงขึ้นไปโรงแรมโดยตรงเลย
ใช่ โอ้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 ขวัญเอ้ยขวัญมาโอ้โห
อุ้ยข้างล่างคือโอ้ยโอ้ยพี่เอลตรงนี้สวยแล้วอีดอก เอกอ่ะ
โอ้ยฉันกลัวด้วยมันเป็นปกติสวยสวยที่สุด สวยมากสวยมาก อะไรอะไรมึงอะไรเหรอ เฮ้ยแต่ว่าพูดถึงเธอมันดู safety นะเว้ย
ก็
เนาะ
เออ
เนาะแต่ทำไมมันถึงอีตรงนี้มันยึกยึกยักยักวะเนี่ย
โอ้ ย ไม่รู้อ่ะ
นู้นนะคะสีส้มๆนู่นก็คือจะเป็น cable car ของคนที่แบบขึ้นมาเที่ยว one day trip แต่ว่า cable car ของเราก็คือจะเป็นสีชมพูหวานแหววนะคะ เธอ สวยเนาะ อุ้ยเนี่ยมันตึกตึกตักตักเนาะเธอ เยอะอยู่แต่เรา2 4 5 10 คนเลยนะเนี่ยจริงๆนั่งได้10 คนเลยนะเนี่ย
Go, let's go.
Let's go.
Let's go. มันเลิศอ่ะจริงมันเลิศ
เออเต้นฉ่ำค่ะอะไรอย่างเงี้ยเออ
ได้มีความสูงที่สูงกว่าระดับน้ำทะเลค่ะ
เอ้ยจริงสูงกว่าระดับน้ำทะเลแบบเยอะมากเลยนะคะ นี่ไงเธอสะพานมือ นั่นไงสะพานมือ
อ๋อ
ใกล้ใกล้ถึงแล้ว คือคนอ่ะ ใช่ไหมที่เขาแบบว่ามาเที่ยว one day trip เขาจะขึ้นตรงไปที่สะพานมือเลยไง
ใช่
แต่ของเราก็คือต้องขึ้น
ไม่ค่ะเพราะของเรามันเป็น
ของเราต้องขึ้นใช่ขึ้นหลายที
โรงแรม
เราต้องนั่งกระเช้าหลายทีอยู่นะเธอ
ทำไม
ก็เราต้องนั่งกระเช้าจากนี่ไปโรงแรมใช่ไหมแล้วยังต้องนั่งกระเช้าไปมือกระเช้าไปนั่นไปนี่อีกนะ ก็คืออันเนี้ยเราอ่ะจะลงมาไม่ได้แล้วนะเธอ
ฮะ
เนี่ย อันเนี้ยเราจะลงมาไม่ได้ เราจะลงมาได้ก็คือพรุ่งนี้ ถ้าเราลงมาเราก็ขึ้นไม่ได้แล้ว เราต้องซื้อค่ากระเช้าใหม่
ลงอะไร
ลงไปที่ที่เราขึ้นเมื่อกี้
หรอ
เออ ก็เราไม่ต้องลงอยู่แล้ว เราจะลงไปทำไม เพราะว่าเราก็อยู่ที่โรงแรมไง แล้วเราก็ไปเที่ยวตามจุดต่างๆไง
เออไม่รู้เลย
ครั้งเดียว อันเนี้ยคือได้แค่ครั้งเดียวที่เราไปเช็คอินอะแต่อันเนี้ยเราจะไปเที่ยว อันเนี้ยได้กี่รอบก็ได้ ไอ้พวกมือพวกอะไรอย่างเงี้ย เขาก็มีเพลงให้เราแบบฟังแบบเพลินๆนะ เธอ
ฉันมันหัว
เออ ฉันก็เวียนเวียนหัว แบบก็ชิลอยู่นะ เธอว่าไหม
ชิวคนเดียวเหอะ
เลิกล่าสุดเลิกชิลแล้วใช่ไหม สูงมาก
ขึ้นมาจากตรงไหนอะ
หามองหาไม่เจอแล้วอ่ะ
ไม่เจอ
คือแบบไม่รู้ว่าแบบขึ้นไปสูงแค่ไหนอ่ะ แต่ฉันน่ะอ่านรีวิวนะ เขาบอกว่า ทุกๆคนน่ะที่เขาเคยไป cable car ที่มาเลเซีย ฮ่องกง เขาบอกว่าพอเขามาเวียดนามเนี่ย เขารู้สึกว่า cable car ที่เวียดนามอ่ะรู้สึกปลอดภัย กว่าฮ่องกง
แต่ว่าหน้าสายเหมือนจะขาดแล้วนะอันนึงอะ
เฮ้ย
อะไรเห็นไหมดูบวมๆน่ะตรงกลางอะอ๋อไม่ใช่ตรงกลางคือเขาไม่ได้ใช้อยู่แล้วปะตรงกลางคือสายไฟปะ
อ่า
อ๋อตกใจหมดอี
อุ้ย เคเบิลแบบ เรามองไกลๆมันเหมือนอะไรเล็กๆ สักอันหนึ่งห้อยตุ้มป่องตุ้มป่องอะเนาะเธอเนาะ อุ้ยเราใกล้ถึงแล้ว
ที่สุดก็ถึง ลาสเวกัสสักที
<laughs> นี่เขาก็แบบมาสร้างได้เนาะเธอเนาะ
เออเราถึงลาสเวกัสแล้วนะคะทุกคน กระทรวงเวทมนต์ต้อนรับแล้วค่ะแฮร์รี่พอตเตอร์เข้ามาแล้วนะคะเฮอร์ไมออนอส เฮอร์ไมโอนี้มาแล้วค่ะ กระทรวงเวทมนต์ฉันมาแล้วนะ
ก็จะมีเจ้าแม่กวนอิมนะคะ ที่เราจะไปเที่ยวได้ โอเค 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 เนี่ย มันก็จะหมุนอย่างนี้เนาะ อันนี้มัน
ไม่ปวงค่ะ
Xin chào.
ดาว